นี่ครับเป็น เป็นพิมพ์เตารีดปีศูนย์ห้านะครับ
คือพระพิมพ์ หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดปีศูนย์ห้าเนี่ยที่เราทราบกันในตำนานหรือในหนังสือเขียนต่างๆว่ามีพระเนื้อทองผสม
ครับ
คือผสมทองคำ แต่เราก็ไม่เคยเห็นองค์จริงสักที แต่วันนี้เราจะนำมาเปิดเผยมาดูพร้อมๆกัน ว่าที่เป็นทองผสมเนี่ย มันเป็นยังไงนะ
อืม
ซึ่งการทำพระทองผสมเนี่ย ที่เราคิดว่าเขาใส่ทองไปในเนื้อโลหะ ที่เป็นทองแดงทองเหลืองอะไรต่ออะไรแต่ที่จริงไม่ใช่เขาใส่ไปในเนื้อที่เป็นเนื้อเงินเป็นเงินผสมทองคำ
ครับ
เพราะเนื้อเงินเนี่ย
อ๋อ
จะสามารถ แยกแยะจะเห็นทอง ได้ชัดเจน
ครับ
ว่าใส่ลงไปด้วย ถ้าไปใส่ในทองแดงทอง ตะกั่วสังกะสีอะไรพวกนี้ ก็จะหายไปหมด
อืม
อืมคราวนี้
ครับ
ของจริงคือ
ก็จะผสมกันแต่ว่าถ้าเงินกับทองเนี่ยมันจะแยกกันเห็นชัด
กับเนื้อเงิน อืม เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเงินเนี่ยสนิมเขาจะบางๆเป็นสีดำบางๆทองไม่เป็นสนิม
อืม
ก็เลยจะเห็นทองชัดถ้าใส่ทองไป นะ ส่วนที่เป็นทองแดงเป็น โลหะอื่นเนี่ยสนิมโดยมากเป็นสีดำบ้างเป็นอะไรบ้างใส่ทองไปก็หายจ้อยไปเลย
ครับ
นะวันนี้เราจะมาดูว่าเนื้อทองผสมที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไงเอาเริ่มต้นจากองค์แรกเลยอืม
จากองค์นี้นะครับเรียกว่า
อืม
พระเตารีดศูนย์ห้าชุดนี้นะ
อืม
พ่อยังไม่เคยเปิดให้ชมมาก่อนเลย
ไม่เคยเปิด
เดี๋ยววันนี้เรามาชมร่วมกัน นี่ครับ
นะ คือเนื้อทองเนี่ยใส่ไปผสมกับเงินเลย แล้วก็ถึงจะเท
ครับ อืม
นะ
ก็จะเห็นว่าทองกับเงินเนี่ยจะแยกเป็นชั้นแบบนี้นะ
แยกมาชัด
ซึ่งอย่างเช่นว่าเนื้ออื่นๆเนี่ยพออย่างนวะโลหะเนี่ยก็มีทั้งทั้งทองทั้งเงินอยู่ด้วยถูกไหม
อืม
แต่อันนี้จะจะเรียกว่าพิเศษกว่านั้น
ชุดพิเศษชุดพิเศษ
นะ เพราะว่าเป็นเงินกับทอง
เงินกับทอง
อ่าแล้วเงินกับทองเนี่ยจะไม่รวมกันจะแยกเป็นชั้นอย่างนี้
อืม
อืม
จะเห็นชัดเจน ตรงนี้หมายถึงว่าทองเนี่ยขึ้นมาให้เห็นข้างหน้าแต่มีบางองค์ที่ว่า
ครับ
ใส่ทองในสัดส่วนเท่ากันแบบนี้แต่ทองไม่โผล่มา เป็นเห็นทองนิดๆอะไรแล้วแต่
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าทองจะโผล่ขึ้นมาตอนที่เป็นผิวหรือเปล่า นะอันนี้เห็นชัดว่าทอง
อืม ครับ ก็จะมีทั้งองค์ที่มี มีทองเรียกว่าแก่ทองแล้วกัน มีทั้งองค์ที่แก่ทองแล้วก็แก่เงิน แต่ความจริงพระเนี่ยก็สร้างพร้อมกันนั่นแหละ
คือสัดส่วนเดียวกันแต่แต่ปรากฏว่า
ครับ
บางองค์เนี่ยทองไม่โผล่มาข้างหน้า
ครับ แล้วด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมีรอยตะไบที่เรียกว่าฝนกันละเอียดยิบเลยนะครับเป็นรอยเส้นฝอยๆอย่างนี้
อืมอืมอืม
แล้วถ้าลองปาดดูนะโหเรียกว่าเนียนกิ๊บสนิทเลย นะ มีความเรียบร้อยมากนะ พอมาส่องอย่างเงี้ยเราเห็นเม็ดทองชัดเจน
อืมแล้วทอง คราวนี้เอาองค์ที่องค์ที่ไม่ค่อยเห็นทองแต่ดูที่ว่าที่ทองไม่โผล่มาข้างหน้า เป็นอย่างนี้
นะครับ องค์นี้นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งแล้วนะครับ นี่
ที่มีทองสีเรื่อๆอยู่ข้างในเห็นว่ามีทอง
อืม ครับ
แต่ไม่โผล่มาข้างหน้าเหมือนองค์ที่ผ่านมา นี่ก็เห็นเม็ดทองบางส่วน
อ่า คือทองกับเงินเนี่ยจะแยกกัน นะ ทำให้สังเกตเห็นได้ชัด
ที่จริงทองกับเงินหรือทองกับโลหะอื่นเนี่ยก็แยกกันอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่เนื่องจากเป็นเงินเนี่ยสีขาว ก็เลยเห็นได้ชัดเจน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่เห็นทองเห็นทองสีเหลืองเงินสีขาวเนี่ย
ครับ อ๋อ คือตัดกันไง
แยกกัน
มีความตัดกันก็เลยเห็นชัด
ตัดกัน กัน อืม
อ่า
แล้วเงินนี้ก็ไม่เกิดสนิมมากๆคือเกิดสนิมบางๆเป็นโลหะที่ยากที่จะเกิดสนิม
อืม ครับ
ถ้าเอาทองแดง ตะกั่ว สังกะสีอะไรหรือพวกนี้มาทำเนี่ย ก็จะเกิดสนิม
ครับ
จะทับทองออกมา
แล้วก็สังเกตนะครับว่าการฝนตะไบเนี่ยนะ โอ้โห ฝนกันเรียกว่าฝนกันยิบมาก
อืม
ครับ อ่ะ วันนี้ครับเราก็ได้นำเสนอ ประมาณนี้ อ่ะเราก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆ
อืม
ครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิป เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ